ตอนนี้ปลาหมอคางดำในพื้นที่เนี่ยเท่าที่เราทราบเนี่ยมันระบาดหรือว่ามีแพร่กันเยอะขนาดไหนครับ
ตอนนี้จากการที่ลงสำรวจนะครับ ก็จะมี ชายแดนเนี่ยตะเข็บชายแดนก็คือระหว่างจันทร์กับระยองเนี่ยก็คือแม่น้ำพังลาด ตำบลชะข้ามอำเภอนายอาม แล้วก็ ล่าสุดเนี่ยพบที่ บริเวณหมู่ 8ตำบลคลองขุดก็อยู่ที่แม่น้ำวังตะโนดจะเป็นปากน้ำแคมหนูครับไกลๆกัน แล้วก็ ในระหว่างทางตรงกลางระหว่างอำเภอท่าใหม่กับอำเภอนายอามก็จะมีอ่าวคุ้งกระเบนมีปากน้ำกระแจะมีหนองสนามชัยที่ระบาดมากนะอยู่ในตามบ่อกุ้งล้างอยู่ในตามชายคลองต่างๆตามบริเวณ ป่าชายเลนต่างๆนะครับ
มันอันตรายมากขนาดไหนปลาหมอคางดำเนี่ย
คือถามว่าอันตรายขนาดไหนเราต้องมองไกลๆว่าจริงแล้วมันเป็น alien species ที่ถูกนำเข้ามาเมื่อประมาณสักปี 235 แล้วก็มีการแพร่ระบาด อยู่ที่ สามสมุทรนะฮะสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามเนี่ยเพชรบุรีเนี่ยอยู่ประมาณช่วงประมาณปี4ปี54กับปี55แต่ปัจจุบันเนี่ยระบาดมาประมาณ 11-12 จังหวัดแล้วก็คือตะวันออกสุดก็คือจังหวัดจันทบุรี2อำเภอนะครับแล้วก็ นครศรีธรรมราชภาคใต้ที่ระบาดไปถึงแล้วอ่ะถามว่า มันมีเหตุผลอะไรที่ว่าเราต้องกำจัดนะครับเพราะ alien species เนี่ยไปดูที่ลำไส้ของปลาหมอคางดำเนี่ยมันจะผิดกับ พวกปลาหมอเทศปลานิลเนี่ยเพราะว่าลำไส้มันจะยาวกว่าปลาชนิดเนี้ยประมาณ4เท่าแล้วก็จะกินตลอดแล้วก็ผสมพันธุ์ได้เร็วแล้วก็ตายยากทีนี้อาหารของมันในห่วงโซ่อาหารของมันก็คือเป็นลูกกุ้งลูกหอยลูกปูที่มันเป็น ทรัพยากร ธรรมชาติของห่วงโซ่อาหารในระบบนิเวศของเราเนี่ยมันจะทำลายระบบนิเวศตอนนี้อ่าวคุ้งกระเบนเนี่ย สิ่งที่เริ่มหายไปก็คือกุ้งขาวในแหล่งน้ำธรรมชาติในอ่าวคุ้งกระเบนเริ่มหายหอยชนิดต่างๆเนี่ยก็ถูกมันกินไข่ไปหมดคือแม่เขาเนี่ยตัวพ่อแม่เนี่ยอาจจะกินสัตว์น้ำวัยอ่อนแต่กรณีที่เขาอมลูกไว้เนี่ยเขาก็จะปล่อยลูกให้กินพวกแพลงก์ตอนกินพวกไข่สัตว์น้ำวัยอ่อนซึ่งเป็นระบบนิเวศของชายฝั่งประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะอ่าวไทยแล้วภาคตะวันออกเพราะนั้นมันก็จะเกิด การทำลายความมั่นคงทางอาหารมันก็จะเป็นภาพรวมใหญ่ๆว่า อาหารที่จะเป็นอาหารของมนุษย์เช่นกุ้งหอยปูปลาต่างๆมันถูกทำลายตัดตอนในระบบของโซ่อาหารมันก็จะทำให้ ตอนนี้กุ้งก็หาไม่ได้สัตว์น้ำต่างๆอย่างแม้กระทั่งปูม้าตอนนี้ก็จับได้น้อยลงตั้งแต่มันระบาดเมื่อประมาณปี 63ช่วงโควิดนะครับ
คิดว่ามันเป็นปัญหาที่ปลายเหตุแล้ว
ตอนนี้เราต้องย้อนกลับไปมันระบาดมา10 16 17 ปีแล้ว เราก็ต้องย้อนกลับไปว่าที่ผ่านมาเนี่ยในกระบวนการการแก้ปัญหาเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดประสบความสำเร็จเลยแต่วันนี้จันทบุรี kick off เพราะว่า เราต้องหาแนวทางในการกำจัดเช่นกำจัดแล้วเอามาแปรรูปกำจัดแล้วแปรวิกฤตของมันก็คือมันโตเร็วเราจะเอามาแปรรูปอย่างไรให้สร้างมูลค่าให้กับชุมชน วันนี้เราคุยกันในกระบวนการของกรมประมง ผมเองเป็นคณะกรรมการแก้ไขปัญหาปลาหมอคางดำระดับชาตินะโดยแต่งตั้งโดยท่านรัฐมนตรีธรรมนัส เพราะฉะนั้น วันนี้เราก็ต้องถอดบทเรียน ที่มันแก้มาแล้วไม่ได้ผล ก็ต้องถอดบทเรียนตรงนี้เอาไป เป็นอาจจะเอาไปก่อให้เกิดรายได้กับชุมชน วันนี้เราคุยกันในคณะว่าเราอยากจะประกันราคา เพื่อส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยจับทุกวันจับทุกชั่วโมงเพื่อมาเป็นอาชีพสองเนี่ยเราจะส่งเสริมกับทางมหาลัยบูรพาที่เรามีอยู่แล้วมหาลัยต่างๆในจังหวัดจันทบุรีนะครับ เพื่อเอาไปแปรรูปหนึ่งเราอาจจะทำเป็นผลิตภัณฑ์เป็นอาหารสัตว์เช่นอาหารสุนัขอาหารแมว เพราะว่าตอนนี้ที่เราจับกันอยู่ใน3สมุทรเนี่ยเราจับเป็น ร้อยๆตันนะฮะ300-400 ตันถึง500 ตันนะต่อเดือนเนี่ยเอาไปทำปลาป่นซึ่งมูลค่าของมันถูกมากกิโลละ8 บาท แต่ถ้าเราสามารถแปรรูปไอ้ปลาเล็กเนี่ยมาเป็นอาหารสัตว์อาหารสุนัขอาหารแมวได้ พอโตเนี่ยเราก็อาจจะแปรรูปมาเป็น อาหารมนุษย์ หรือว่าแปรรูปไปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่นลูกชิ้นปลาข้าวเกรียบปลาอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่ง ในประเทศที่ระบาดเนี่ยไม่ใช่จะมีเฉพาะประเทศไทย ตอนนี้เราศึกษาว่ามีประเทศฟิลิปปินส์ที่ระบาด แต่ฟิลิปปินส์เนี่ยเอาไปทำปูอัด ซึ่งต้นทุนในการผลิตมันสูงกว่า แล้วก็ในการขายเนี่ยมันยังตลาดมันยังน้อยอยู่ เราก็กำลังคิดค้นนวัตกรรมต่างๆ เพื่อจะมาผลักดันให้มันเกิด แต่เราจะ ต้องขออภัยว่าเราจะต้องทำจันทบุรีให้เป็นโมเดลให้ได้ ก็คือจันทบุรีมันมีแค่2อำเภอที่ระบาด เพราะนั้นเราจะสามารถควบคุม เราจะต้องไม่ให้ระบาดไปอำเภอเมืองอำเภอขลุง หรือว่าต่อไปยังจังหวัดตราดก็ต้องพยายามควบคุมกันนะครับ